เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมรัตน์ตอนนี้กันใน Terraria Expert Skyblock ก็เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้กูจะมาสู้บอสให้พวกมึงดูยังไงล่ะเป็นบอสเหล็กนี่แหละไอ้เหี้ยน้ำยาที่เราจะใช้เหรอเป็น Hunter Potion ไอ้นี่วิ่งเร็วไอ้นี่ด้วย Slow Falling ไอ้นี่แต่ในเมื่อเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามันยังไม่มืดเลยเหี้ย แล้วลืมรีวิวชุดเกราะกูมันเป็นชุด Orichalcum นะชุดเกราะที่โหดพอตัวเลยการสู้บอสของเราครั้งนี้กูจะไม่ได้ใช้พยาบาลเลยเพราะงั้นพยายามเข้าละตอนนี้ผมมีปีกแล้วเพราะผมมีโต๊ะ craft Orichalcum ไงถ้าไม่มีกูคงไม่ได้ชุดเกราะพวกนี้หรอกไอ้สัสกูสบายขึ้นแล้วมีแค่โต๊ะ craft แต่ไม่มีเตาเผาก็ปัญหาอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นไรมากว่าเวลาฆ่าบอสพวกนี้มันก็จะได้แร่แบบเป็นแท่งอยู่แล้วก็ไป craft ได้เลยงั้นกินยาเชิญมาเลยบอสดวงตาคู่ใช่ไหมสมัยก่อนกูก็ใช้วิธีนี้แหละแต่ใช้เป็นปืนซาเบนาเตอร์ยิง เฮียมันยิงโดนกูกูจะตายใช้ธนูยิงมันกูสามารถ slow กลางอากาศได้ไงก็เลยแบบจะสบายนิดหน่อยยิงยิงยิงลงไปเร็วเข้าเดี๋ยวมังกรใส่ดากูไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เชี่ยแล้ววะนะไอ้ดวงดียิงแม่งเม็ดเดียวตายได้ไหมโดนแล้วดีนะร่างแรกมันไม่ได้แรงเหมือนร่างถ้าถึงร่างสองปุ๊บนี่กูชิบหายปั๊บนะเนี่ยตอนนี้ผมล็อกเป็นสีเขียวตาสีเขียวยังไม่แปลงร่างนะตอนนี้ใช้เป็นปืนซาปินาเตอร์อู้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  อู้ใจเย็นไอ้สัตว์เชี่ยเชี่ยยิงมันยิงมันเชี่ยโคตรแรงกูเกลียดนะไอ้ตัวไฟเนี่ยไฟแม่งอย่างแรงไอ้เหี้ยมังกรอย่าเพิ่งมากวนกูนะ อือ อือตายเหอะไอ้เหี้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วหนึ่งตาเหลือแค่ตาเลเซอร์ตาเลเซอร์สำหรับผมคือมันไม่ได้ยากมากแต่ถือว่ายากอยู่นะ เหี้ยมึงบังหาพ่อมึงกูสากูใช้ยากาวิตี้มึงยัง อือ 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 ช่วยกูอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว yes เกือบตายนะเมื่อกี้อ่ะลุ้นแทบตายถุงมาเฮ้ยไอเทมผู้พัฒนาอุปกรณ์ผู้พัฒนาเกมนะคือกูโคตรชอบนะไอเทมชิ้นนี้ชอบพิเศษด้วยใส่แล้วมันโคตรเท่เลยชุดของพวกนี้นะปีกไงไอ้นี่คือปีกซึ่งกูโคตรชอบเลยปีกอันนี้เนี่ยมันเป็นไอพ่นไปเลยอะโคตรเท่เพราะงั้นกูเอามันจะเป็นตาแดงๆแบบนี้เวลาเดินมันก็แบบโอ้เอฟเฟกต์อย่างเท่ แล้วตอนบินมันก็แบบถังเทอร์โบ ถังเทอร์โบก็แบบบินปกตินั่นแหละอาหารนี่ก็เพิ่มความสามารถของสาย melee ยิงล่ะมันทำให้ damage เยอะขึ้นใช่ไหม damage 56แต่เวลาใส่เข้าไป56เหมือนเดิมอะไรของมันคือกูได้อะไรความคมเหรอหรือว่าอะไรเจาะเกาะอ๋อเพิ่มเจาะเกาะประมาณนี้เหรอกูไม่เข้าใจเหี้ยอะไรหรอกแล้วมันต้องใช้แร่ hollow กี่อันถึงจะ craft ชุดเกราะเท่ๆได้เท่ๆดิเท่ๆว่าน่าจะใช้เยอะนี่เนี่ยปืนดาวฉบับเกียรติเอามาทำไมแต่ว่าไอ้เขียวๆนี่คืออะไรไม่รู้งั้นถามผู้ชมก็แล้วกันไอ้เขียวๆมันคืออะไรเมื่อเรามีดาว2ดวง หัวกะโหลกจะเป็นอะไรไปทำรอแป๊บก็แล้วกันฟาร์มนี้กูไม่ได้ใช้ลาวาด้วยสาเหตุคือขี้เกียจกูยังไม่ได้แบบฟาร์มให้มันเป็น จริงจังอะครั้งนี้กูไม่ได้ฟาร์มจริงจังดูจากอันป้ายข้างล่างก็รู้แล้วว่ากูยังไม่ได้ฟาร์มจริงจัง แต่ถ้าเป็นสายเวท EP สายเวทใช่ไหมกูฟาร์มโคตรจริงจังไอ้สัตว์ คือแบบโอ้โหโลกพังมาถึงแล้วกินยาเข้าไปเชิญแม่งมาเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห คือมึงโคตรเร็วมากไอ้สัตว์ไอเทมชิ้นนี้แหละจะช่วยกูได้คือมึงยิงแม่นเกินไปไหมไอสัตว์กีสู้แพ้แล้วนี่เอาหนอนก็แล้วกันเพราะว่าหนอนมันน่าจะบินไม่ได้เชิญแม่งมาเลยแล้วก็กินยาเข้าไป ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งโอ้โห ยิงออกมาเป็นล้านเม็ดไอสัตว์ดีนะที่ลูกกระสุนแม่งไม่แรงถ้ามึงแรงเนี่ยกูชิบหายเอาจริงๆเยอะอีกเราก็ต้องใช้ไอ้เหี้ยนี่แหละโอ้โหกู โดนหัวมันชนไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบตายแล้วโอ้โหกูตายกูตายกูตายเลยกูตายเลย แบบนี้ให้กูตายเหอะไอสัตว์ให้กูตายเหอะ ดวงไอ้เหี้ยดวงไม่มี คือมึงไม่ drop เลือดให้กูสักครั้งอ่ะ แล้วอีกอย่างผีมึงมาแต่ไหนไอสัตว์เยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยกูแพ้แหละแบบนี้จบไอ้เหี้ยคลิปนี้